ไหลธนานนท์รองนายกเทศมนตรีนครนครปฐมผู้แทนนายกเทศมนตรีนครนครปฐม คุณณรงค์ปฐมกาญจนาประธานกิตติมศักดิ์หอการค้าจังหวัดนครปฐม แพทย์หญิงอุศนีภูริวัฒน์ชัยการรองผู้อำนวยการด้านศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะด้านผู้แทนผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครปฐม คุณภานุพงศ์ศรีวรกุลรองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดนครปฐม คุณพัชรมนซื่อตรง รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการผู้แทนผู้อำนวยการ วิทยาลัยเทคนิคนครปฐม ดรสุเนศขวัญดำผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครปฐม คุณนิตยะนันท์อัครรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขตหนึ่งผู้แทนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขตหนึ่งผู้อำนวยการสถานศึกษาคณะครู และสื่อมวลชนและท่านเกียรติทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานพิธีเปิดสาขาเซ็นทรัลนครปฐมอย่างเป็นทางการนะครับปฐมบทใหม่ ที่ซีเอ็ดสาขาเซ็นทรัลนครปฐมก้าวข้ามขีดจำกัดสู่โลกแห่งการอ่านที่ไร้ขีดจำกัด ซีเอ็ดเซ็นทรัลนครปฐมพร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างอนาคตครับแห่งการอ่าน ร่วมสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ และขับเคลื่อนพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ มาสัมผัสประสบการณ์ใหม่ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของปฐมบทใหม่ ที่ซีเอ็ดเซ็นทรัลนครปฐมแห่งนี้ในโอกาสนี้นะครับเดี๋ยวผมขอเรียนเชิญคุณรุ่งการไพศิษฐ์พานิชตระกูลกรรมการผู้จัดการบริษัท ซีเอ็ด Education จำกัดมหาชนกล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับขอเรียนเชิญครับ
ครับผมก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับโดยเฉพาะท่าน รัฐรัฐพลหลักนานนท์นะครับรองนายกเทศมนตรีเทศมนตรี เทศมนตรีนครนครปฐม คุณณรงค์ประสงค์กัญจนาประธานกิตติมศักดิ์หอการค้าจังหวัดนครปฐมนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านก็ต้องบอกว่าวันนี้ชื่นใจครับเห็นเซ็นทรัลนครปฐมเปิดอย่างเป็นทางการแล้วก็มีลูกค้าคึกคักในนามของกรรมการผู้จัดการบริษัทซีเอ็ด เอดูเคชั่นจำกัดมหาชนสาขานี้เป็นสาขาที่ห้าร้อยสี่สิบหกครับก็ในปัจจุบันที่เรามีแผนที่จะเปิดให้ครบทุกสาขาภายในสองปีข้างหน้าตอนนี้เรามีอีกประมาณสามจังหวัดที่ยังไม่มีสาขาแต่กำลังหาทำเลในการเปิดอยู่ครับความตั้งใจของซีเอ็ดคืออะไรคือเราตั้งใจที่จะทำให้คนไทยเนี่ยเข้าถึงโอกาสของการเรียนรู้ครับในทุกพื้นที่โดยผมก็ถือว่าจริงผมเป็นคนหนึ่งครับที่เป็นลูกหลานชาวนครปฐมครับก็เป็นคนนครปฐมแล้วก็ศึกษาแล้วเรียนที่นี่มาจนถึงระดับมัธยมปลายก็รู้นะครับว่าระบบการศึกษาหรือว่าหรือว่าระดับ มาตรฐานของนครปฐมเนี่ยเป็นเป็นเมืองที่มีการศึกษาที่เขาเรียกว่าทัดเทียมไม่ใช่กับกรุงเทพมหานครเลยแล้วก็ในเขตภาคตะวันตกเนี่ยไม่เป็นไม่เป็นสองรองใครโดยที่คนนครปฐมเองครับไม่ว่าจะเป็นระดับประถมมัธยม จนถึงมหาวิทยาลัยครับเราเป็นเราเป็นเราเราเป็นเมืองที่มีความพร้อมทางด้านการศึกษาสูงมากๆในความเป็นซีเอ็ดเองเนี่ยก็อยากจะเป็นผู้ที่ว่าส่งต่อความรู้ครับแล้วก็อยากจะรณรงค์ให้คนไทยเนี่ยรักการอ่านเพราะเชื่อเหลือเกินครับว่าการอ่านและการเรียนรู้เนี่ยไม่จำกัดเพศวัยหรือว่าอายุก็เรามองถึงการศึกษาแล้วก็การมองหาสื่อสาระความบันเทิงต่างๆครับอยากจะส่งเสริมให้คนไทยเนี่ยมีการเรียนรู้ตลอดชีวิต lifelong learning เป็นสิ่งที่สำคัญทั้งนี้ทั้งนั้นครับวันนี้ทีมงานเกียรติเนี่ยเรามีหลายทีมงานก็จริงๆเรามีทั้งทั้งต้องบอกว่าสื่อการเรียนที่เป็นสาระในส่วนของสถาบันการศึกษาจนถึงคอนเทนต์สำหรับบุคคลทั่วไปในแขนงต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นการเงินการบริหารหรือแม้กระทั่งความบันเทิงครับในเชิงของวรรณกรรมหรือว่าเชิงภาษาศาสตร์เนี่ยเรามีเรามีคอนเทนต์หลากหลายก็ ถ้าถ้ามีความเป็นไปได้ถ้าคิดว่าเขตเราสามารถเอาใช้หน่วยงานต่างๆครับในเชิงขององค์ความรู้เสียยินดีที่จะมาช่วยตอบแทนเมืองนครปฐมเพราะผมเองก็เป็นคนนครปฐมก็อยากจะอยากจะ วันนี้เนี่ยเรามีเชิญอยู่หลายหน่วยงานนะฮะที่ที่เราจะมาจอยกิจกรรมนี้ร่วมกันก็อย่างในท้ายเนี่ยอยากจะขอฝากทางเขตก็เป็นเป็นเป็นหนึ่งในสื่อที่ทำให้คนไทยหรือคนนครปฐมเข้าถึงได้ก็ได้ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณท่านผู้บริหารจากซีเอ็ดคุณรุ่งการครับลำดับถัดไปขอเรียนเชิญคุณวุฒิเกียรติเตชะมงคลธราธิวัฒน์ Head of Community Mall and International Business Development จากบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนกล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านขอเรียนเชิญครับ และแสดงความ
ก็สวัสดีนะครับ ผมก็เป็นตัวแทนของเซ็นทรัลพัฒนานะครับ ก็อยากจะขอขอบคุณนะครับซีนะครับที่ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะพัฒนานะครับการศึกษาและก็เศรษฐกิจของเมืองนครปฐม นะครับผมเชื่อว่าวันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ก็อยากจะแสดงความยินดีกับทางซีเอ็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็แล้วก็ยินดีกับชาวนครปฐมด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณท่านผู้บริหารจากเซ็นทรัลพัฒนา มีของมอบนะครับ มอบให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเชิญรับมอบถ่ายภาพหน้าร้านเล็กน้อยนะครับ ขอบคุณครับขอขอบคุณท่านผู้บริหารเซ็นทรัลพัฒนานะครับผมคุณวุฒิเกียรติมากๆนะครับ ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณรัฐพลหลังคณานนท์รองนายกเทศมนตรีนครนครปฐมกล่าวแสดงความยินดีในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญครับ
ครับเรียนท่านผู้บริหารทางเซ็นทรัลพัฒนานะครับ ท่านผู้บริหารบริษัทซีเอ็ดโฮลดิ้งนะครับ ท่านรองนายกเทศ
มนตรี สมาชิกสภาเทศบาลนครนครปฐมนะครับผมนายรัฐพลธนานนท์รองนายกเทศมนตรีนครนครปฐม เป็นตัวแทนท่านนายกเสรีแก้ววิจิตรนายกเทศมนตรีนครนครปฐม ร่วมแสดงความยินดีกับการเปิดสาขาใหม่ของทางซีเอ็ดนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากบริจาคหนังสือสื่อการเรียนการสอนเนื่องจากเทศบาลนครนครปฐมเรามีสถานศึกษาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แห่งนะครับมีปริมาณนักเรียนอยู่ เจ็ดพัน ห้าร้อย คนก็ถือว่าเป็นปริมาณที่ค่อนข้างมากในพื้นที่นี้และเทศบาลนครนครปฐมก็ยังเป็นพื้นที่ที่ทางเซ็นทรัลพัฒนาของนครปฐมอยู่นะครับก็ยินดีต้อนรับเป็นเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็ยินดีสนับสนุนในเรื่องของ การ สนับสนุนในเรื่องของการศึกษานะครับไม่ว่าในเรื่องของสื่อการเรียนการสอนแล้วก็ทางซีเอ็ดนี่ก็ถือว่าเป็นช่องทางหนึ่งนะครับที่จะเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาในเรื่องการศึกษาเพราะเด็กนะครับจะเรียนรู้ได้สิ่งที่มีขึ้นไว้ในก็คือหนังสือ แล้วก็สื่อการเรียนการสอนต่างๆที่มีจำหน่ายอยู่ในร้านแห่งนี้ ก็ท้ายที่สุดนี้ขออำนวยพรให้ทางร้านมีกิจการที่รุ่งเรืองนะครับประสบความสำเร็จขอบคุณครับ
ขอขอบคุณท่านรองนายกเทศมนตรีนครนครปฐมคุณรัฐพลนะครับและลำดับถัดไปขอเรียนเชิญคุณณรงค์ปฐมกาญจนาประธานกิตติมศักดิ์หอการค้าจังหวัดนครปฐมกล่าวแสดงความยินดีในโอกาสนี้ครับ
ก็ ผมขอสวัสดีท่านรัฐพลท่านรอง นายกเทศมนตรีและผู้บริหาร เทศบาลนครนครปฐมด้วยนะครับแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่าน ก็วันนี้รู้สึก ได้รับเกียรติจากซีเอ็ดนะครับที่ให้มาร่วมกล่าวแสดงความยินดีนะครับก็ผมเองจริงๆก็เป็น ลูกค้าของซีเอ็ดตั้งแต่เริ่ม ผมว่าหลายท่านอาจจะไม่รู้ว่าเปิดที่แรกที่ไหน ที่แรกก็ที่ฟอร์จูนทาวน์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แล้วจากนั้นก็ได้ได้ได้ความรู้จากที่นี่เยอะนะครับจากที่นี่ จนทุกวันนี้ก็ความรู้อันนี้ก็ยังอยู่นะครับเรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเรานครปฐมเนี่ย ได้รับสิ่งดีๆจากที่เข้ามา แล้วตอนนี้เริ่มเข้ามาใกล้เมืองและรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างจะมากขึ้นนะครับ แล้วก็ นครปฐมนี่เรามีมหาวิทยาลัย เท่ากับกรุงเทพนะครับแล้วก็โรงเรียนมากมายอย่างเทศบาลนี่มีต้อง ยี่สิบกว่าแห่งยี่สิบกว่าโรงนะครับผมคิดว่าสิ่งนี้เนี่ยที่ มองทางถูกแล้วนะครับแล้วก็เอาวิชาการเอาความรู้เอาความ อะไรต่างๆมาให้เด็กนครปฐม เราเองเราเป็นเมืองที่ใกล้กรุงเทพนะครับถ้าหากว่า ถ้าเราตาย เด็กนครปฐมที่จะสู้คนกรุงเทพไม่ได้แต่ปัจจุบันผมคิดว่า ถ้าเราสามารถที่เด็กเข้ามาในนี้ได้เนี่ยความรู้ต่างๆเท่าเทียมเท่าเทียมกรุงเทพนะครับก็แสดงความยินดีกับซีเอ็ดด้วยนะครับที่ปีนี้ สาขานี้เป็นสาขาที่สุดท้ายของที่นี่ตอนนี้นะครับห้าร้อยกว่า เป็นแห่งที่ห้าของนครปฐม ผมอยากเห็นแห่งที่หกที่เจ็ดของนครปฐมไปทั่วนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับขอให้
เดี๋ยวคุณณรงค์จะได้คนถ่ายภาพนะครับก็ในโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญคุณรุ่งการไพศิษฐ์พานิชกูลกรรมการผู้จัดการบริษัท ซีเอ็ด เอดูเคชั่นจำกัดมหาชนมอบหนังสือให้แก่หน่วยงานต่างๆที่จะได้รับมอบตามลำดับดังนี้นะครับ ขอเรียนเชิญคุณณรงค์นะครับร่วมถ่ายภาพมอบด้วยนะครับ ลำดับแรกครับขอเรียนเชิญคุณรัฐพลไหลธนานนท์รองนายกเทศมนตรีนครนครปฐมเป็นผู้แทนรับมอบหนังสือและสื่อการเรียนรู้จาก ซีเอ็ด ครับผม ซีเอ็ด ขอมอบบริจาคหนังสือ ให้แก่เทศบาลนครนครปฐม มูลค่า สองหมื่น บาทครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณนะครับขึ้นถ่ายภาพเพื่อมอบให้กับ สถานศึกษาอื่นๆต่อนะครับผม ลำดับถัดไปครับขอเรียนเชิญแพทย์หญิงอุศนีคุณวิวัฒน์ชัยการรองผู้อำนวยการด้านศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะด้านผู้แทนผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครปฐมรับมอบหนังสือและสื่อการเรียนรู้จาก ซีเอ็ด ครับขอเรียนเชิญครับ เอกขอมอบบริจาคหนังสือและสื่อการเรียนรู้ให้แก่โรงพยาบาลนครปฐมมูลค่า สองหมื่น บาทครับ ขอบคุณครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณพานุพงศ์ศรีวรกุลนะครับ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดนครปฐมรับมอบหนังสือและสื่อการเรียนรู้จาก ซีเอ็ด ครับเรียนเชิญครับ ซีเอ็ด ขอมอบบริจาคหนังสือและสื่อการเรียนรู้ให้แก่สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดนครปฐมมูลค่า สองหมื่น บาทครับ ขอบคุณครับลำดับถัดไปขอเรียนเชิญคุณพัชระวงศ์ซื่อตรงรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการผู้แทนผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคนครปฐมรับมอบหนังสือและสื่อการเรียนรู้จาก ซีเอ็ด ครับเรียนเชิญครับ ซีเอ็ด ขอมอบบริจาคหนังสือและสื่อการเรียนรู้ให้แก่วิทยาลัยเทคนิคนครปฐมมูลค่า สองหมื่น บาทครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญดรสุเมธขวัญดำผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา นครปฐมให้เกียรติร่วมถ่ายภาพมอบหนังสือและสื่อการเรียนรู้กลุ่มในโรงเรียนสังกัดสพมนครปฐม ขอเรียนเชิญคุณอาภามาศนิโครธารองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการโรงเรียนราชินีบูรณะเป็นผู้แทนรับมอบหนังสือและสื่อการเรียนรู้จาก ซีเอ็ด ครับ เรียนเชิญครับ เสร็จขอมอบบริจาคหนังสือให้แก่โรงเรียนราชินีบูรณะสังกัดสพมนครปฐมมูลค่า สองหมื่น บาทครับ ขอบคุณครับลำดับถัดไปขอเรียนเชิญคุณพลพิษสิทธิชัยรุ่งโรจน์รองผู้อำนวยการโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยเป็นผู้แทนรับมอบหนังสือและสื่อการเรียนรู้จาก ซีเอ็ด เขตขอมอบบริจาคหนังสือให้แก่โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยสังกัดสพมนครปฐมมูลค่า สองหมื่น บาทให้แก่คุณพรวินคงวิเศษชัยกุลรองผู้อำนวยการโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยครับ ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญ คุณสุภัตราสภาพอัดผู้อำนวยการโรงเรียนวัดห้วยจระเข้วิทยาคม เป็นตัวแทนผู้รับมอบหนังสือและสื่อการเรียนรู้จาก ซีเอ็ด ครับขอเรียนเชิญครับ เขตของมอบบริจาคหนังสือให้แก่โรงเรียนวัดห้วยจระเข้วิทยาคมสังกัดสพมนครปฐมมูลค่า สองหมื่น บาทครับ
นู่นอยู่คนเดียว เต็มหัว เต็มหลังเต็มตูด ว่ากันไป
ขอบคุณครับขอขอบคุณดรสุเมธขวดงามผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครปฐม
ไม่เข้าใจว่ามาอยู่ในระนาบเดียวกันไม่ได้เพราะอะไร
ที่ร่วมรับมอบหนังสือและสื่อการเรียนรู้นะครับ
ต้องไปจอดอยู่ที่จมูก
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณวิทยานันท์อัครวรรณโรจน์รองผู้อำนวยการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขตหนึ่งให้เกียรติร่วมถ่ายภาพมอบหนังสือและสื่อการเรียนรู้กลุ่มโรงเรียนในสังกัดสพมนครปฐม ขอเรียนเชิญคุณวราพรตัดเจริญ
คุณ คุณหนุ่มผมยาวถอยหลังสองก้าวได้ไหมครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองดินแดงรับมอบหนังสือและสื่อการเรียนรู้จาก ซีเอ็ด ครับเรียนเชิญครับ เขตของมอบบริจาคหนังสือให้แก่โรงเรียนวัดหนองดินแดงสังกัดสพมนครปฐมเขตหนึ่งมูลค่า สองหมื่น บาทครับ ขอบคุณครับ ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญคุณอำนวยบุญเปรี้ยวผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสายสี่เหลี่ยมรับมอบหนังสือและสื่อการเรียนรู้จาก ซีเอ็ด เชิญครับ ซีเอ็ดขอมอบบริจาคหนังสือให้แก่โรงเรียนวัดสายสี่เหลี่ยมสังกัดสพมนครปฐมเขตหนึ่งมูลค่า
พี่หนุ่ม
สองหมื่น บาทครับ ขอบคุณครับ ขอเรียนเชิญคุณฉันทนาคุณมา ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองศาลารับมอบหนังสือและสื่อการเรียนรู้จาก ซีเอ็ด ครับ เขตขอมอบบริจาคหนังสือให้แก่โรงเรียนวัดหนองศาลาสังกัดสปปนครปฐมเขตหนึ่งมูลค่า สองหมื่น บาทครับ ขอขอบคุณคุณวิทยาอัครวรรณโรจน์ด้วยนะครับที่ร่วมถ่ายภาพร่วมกัน ต่อไปขอเรียนเชิญผู้บริหารทุกท่านนะครับถ่ายภาพร่วมกันเป็นภาพหมู่คณะแรกนะครับผมขอเรียนเชิญนะครับ
ไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นๆครับหลายกล้องครับ
ขอบคุณทุกท่านภาพทั้งหมดนะครับ
ยัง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 ไม่จบ